สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาซ่อมกุญแจรถBenzถึงที่เลยนะครับลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ รีโมทกดใช้งานได้ปกตินะครับแต่อาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจนะครับไม่มีเสียงดูดนะครับแล้วก็บิดกุญแจก็ไฟหน้าปัดไม่โชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สตาร์ทเงียบนะครับ ไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับแต่รีโมทใช้ได้นะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะรื้อหาสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ครับหลังจากทำการรื้อ เรียบร้อยแล้วนะครับก็เจอสาเหตุนะครับที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เป็นตัว ล็อกคอไฟฟ้านะครับ ล็อกคอไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับคันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว Emulator นะครับ Emulator ก็จะทำการปิดระบบล็อกคอถาวรเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้แบบสบายใจนะครับเดี๋ยวประกอบรถเสร็จนะครับลงทะเบียนเสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องสแกนนะครับตรวจเช็คโค้ดในระบบนะครับเคลียร์โค้ดให้ลูกค้าเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับรถลูกค้าท่านใดนะครับมีอาการเหมือนในคลิปนะครับรีโมทกดได้ปกตินะครับรถสตาร์ทเงียบนะครับคอพวงมาลัยล็อกนะครับโทรมาสอบถามได้เลยครับ 0826166655 นะครับบริการหรือบริการทำซ่อมล็อกคอไฟฟ้านะครับทำดอกกุญแจรถBenzนะครับถึงที่นะครับ